นี่คือจีนี่จ๋า 2002 ราตรีเกิร์ลกรุ๊ปที่เกิดจากการรวมตัวกันเฉพาะกิจกับกระแสเพลงแนวป๊อปแดนซ์จังหวะสนุกสนุกครับ
จินนี่จ้าจินนี่จ้า
ที่รวบรวมเอาศิลปินหญิงเบอร์ต้นๆในยุค 2000 อย่างแคทเธอรียา อิงลิช เจนนี่ เจนนิเฟอร์ ยาย่าหญิง และดูโอสาวหมวยเบลหวาหวาไชน่าดอครับ สำหรับกระแสตอบรับในยุคนั้นต้องเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ฮิตเลยแหละครับ ที่เรียกว่าไม่ว่าใครจะนำมาร้องหรือว่าขึ้นคอนเสิร์ต reunion กันกี่ครั้ง intro ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแฟนเพลงร้องเต้นตามกันสนุกสนานแน่นอนครับ
ถ้ายังไม่ออกมานะฉันจะถูถูถูตะเกียง
แต่มาถึงวันนี้
เธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นะ
นี่คือการเปิดตัวของจีนี่จ๋าเวอร์ชันปี 2021 นะครับ โดยตัว teaser ถูกปล่อยออกมาก่อนที่จะมีมิวสิกวิดีโอ official ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ครับ โดยยอดวิวของจีนี่จ๋า 2021 ราตรีเพลงนี้นะครับ ขึ้นถึงหลักล้านได้ในระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงครับ โดยเวอร์ชันใหม่คราวนี้นะครับ มีสมาชิก 5 ศิลปินที่มาจากแนวเพลงที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะแก้มวิชญาณี มิลลิแรปเปอร์รุ่นใหม่ที่แจ้งเกิดจากรายการ The Rapper หวายปัญญริสา และสองสาวที่ดูเหมือนจะเป็นหน้าใหม่ในวงการเพลงนะครับ นั่นก็คือจริงๆวริศรา นักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องแอปวอลแอปชนแอปครับ รวมทั้งบลอสซัมชนันชิดา สาว LGBT จาก The Face Thailand 3 ครับ เมื่อ 2021 ราตรีจีนี่จ๋าเพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกนำมา cover ใหม่หนีไม่พ้นแหละครับกับการโดนเปรียบเทียบกับต้นฉบับครับ ซึ่งกระแสตอบรับในวันแรกเนี่ยร้อนแรงมากๆครับ จนเกิดแฮชแท็ก 2021 ราตรี ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วก็ดูเหมือนว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยถูกใจเพลงเวอร์ชันใหม่ครับ เพราะหลายคำวิจารณ์รุนแรงถึงขั้นว่าอยากจะหลับต่ออีกสักพันราตรี บางก็ว่าเคมีของศิลปินในเพลงดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ โดยถ้าเราดูในโครงสร้างของเพลง 2021 ราตรีจินนี่จ๋าเวอร์ชั่นใหม่ฉบับนี้นะครับ เรามองแยกเป็นตัวบุคคลทีละคนเนี่ย เราจะเห็นรายละเอียดบางอย่างได้อย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะแก้มวิชญาณีที่ดูเป็นนักร้องเสียงคุณภาพนะครับจากผลงานที่ผ่านมา งานนี้ถึงแม้เธอจะต้องออกลีลาแดนซ์อยู่บ้างนะครับ แต่ต้องบอกว่างานของแก้มวิชญาณีในเพลง 2021 ราตรีจินนี่จ๋าคราวนี้ เธอก็ทำออกมาดูมีมาตรฐานใช้ได้ครับ อีกหนึ่งสมาชิกนะครับสำหรับหวายเนี่ยเปิดตัวมาเซอร์ไพรส์คนฟังไม่น้อยครับ เพราะว่ารายนี้ดูเหมือนจะได้รับเสียงชมจากคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียอยู่พอสมควรครับ ส่วนหน้าใหม่ทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะจริงๆหรือว่าบลอสซัมเนี่ยอาจจะเสียเปรียบตรงที่ทั้งคู่ไม่เคยมีผลงานในฐานะศิลปินมาก่อนนะครับและงานนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นงานใหม่เป็นงานท้าทายของเธอทั้งคู่ครับฉะนั้นสิ่งใหม่ที่ทั้งคู่ต้องเผชิญนอกจากการร้องและเต้นในเพลงก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนดูนั่นเองครับ
พามาหรือยัง
สุดท้ายคนที่โดนหนักที่สุดใน 2021 ราตรีเวอร์ชันนี้ก็น่าจะเป็นมิลลิแรปเปอร์ประจำกลุ่มนั่นเองนะครับ ตัวมิลลิเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเคยมีผลงานซิงเกิลที่มีชื่อว่าพักก่อนมียอดวิวสูงถึง 80 ล้านวิวนะครับ แต่จากเพลงจีนี่จ๋าเพลงนี้ดูเหมือนว่าผลงานของมิลลิกับท่อนแรปที่มีการแต่งเพิ่มเข้ามา ดูจะไม่ค่อยถูกใจคนฟังเท่าไหร่ครับ ตามธรรมชาติแล้วการทำงาน cover แบบนี้เนี่ยผมว่าเป็นใครก็ต้องทำใจเผื่อเอาไว้อยู่แล้วละครับ กับเรื่องของการถูกเปรียบเทียบ แต่พูดก็พูดนะครับ ถึงจะทำใจเผื่อเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องโดนเปรียบเทียบกับต้นฉบับที่เคยมีชื่อเสียงขนาดนั้นเนี่ย อย่างไรซะก็ตามจากที่เราเห็นคอมเมนต์มาทั้งหมดนี้ ผมว่าไม่ว่าจะตัวคนเบื้องหลังผู้ผลิตหรือว่าเรียบเรียงเพลงเวอร์ชั่นใหม่ครั้งนี้ หรือกระทั่งตัวศิลปินเอง ผมว่าไม่น่ามีใครเตรียมใจมารับคอมเมนต์กับกระแสตอบรับที่โอ้โหล้นหลามและรุนแรงขนาดนี้ครับ